ฝ่ายใครก็แล้วแต่
ก็แค่แบบต่างคนต่างไม่รู้ว่าเป็นเจออะไรกันมาบ้างก็ป้องกันไว้ก่อน
ใช่แต่อย่างน้อยแบบดีกว่ามานั่งร้องไห้ทีหลัง
ใช่ไม่คุ้มอ่ะ
อะไรเงี้ยแล้วก็อันที่สามเลยนะก็เป็นน้ำยาบ้วนปาก
ใช่น้ำยาบ้วนปากแต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยว
เออ ไว้ดู EP ต่อไป
EP ต่อไปแล้วกันเพราะว่าเจาะลึกเจาะลึกเจาะลึก
เดี๋ยวมาเจาะลึกเรื่องนี้
ใช่
ลึกขนาดไหน
ลึกลึก
ก็ลึกแหละ
เออก็ลึกแหละก็ลึกแหละ
แล้วก็อะไรนะต่อมาอันที่สี่
เป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องของ
วิตามิน
วิตามิน
อืม
ใช้คำว่าตัวช่วยแล้วกัน
เป็นว่าตัวช่วย
ตัวช่วย
ก็ไปแบบ ละแต่ละคนก็ไปลองดูเอาแล้วกันว่าแบบเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับให้พวกให้พี่
อืม
อืมอืมอืม
แนะนำ ก็คงเป็นวิตามิน
อืม
อย่างน้อยเราได้ผลดีระยะยาวมากกว่า
อืมอืมอืม
มันอาจจะไม่ได้แค่เพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีสุขภาพเราก็ดีด้วย
ใช่สุขภาพใช่
อ่า
นั่นแปลว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ มันก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม
เขาเรียกว่า
ก็ฝากไว้เท่านี้
ดีจากภายใน
ใช่
งั้นก็ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหามากกว่านี้หรือแบบใครที่กำลังแบบหาแบบเรื่องราวอะไรประมาณนี้ก็ฝาก
อ่า
อืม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 
ไว้ด้วยแล้วกัน
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบว่าเรื่องที่แบบคนทั่วไปก็คงจะสงสัยกันเพราะว่ามีหลายๆคนที่แบบก็ยังไม่ได้คำตอบหรอกเอาจริง
ใช่ต้อง
ใช่
ๆเนี่ยแหละเราเลยมาแชร์กันว่าเอออะไรยังไงแต่ว่าคืออย่างประสบการณ์มากสุดก็พี่เบนนะแต่ว่า
ใช่
อันนี้พี่พูดได้ไหม
ได้
อ่า
<laughs> งั้นเอาไว้เจอกัน EP หน้าละกัน
ครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ครับทุกคน